สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาดูนะครับวิธีการเปลี่ยนภาษานะครับเมื่อเราเข้าไปใช้งานใน Google Drive เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเมนูที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับหรือว่าเมนูของ พวก Google Doc Google Slide นะครับหรือ Google Sheet พวกนี้นะครับเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับเราจะเปลี่ยนให้เป็นภาษาไทยได้อย่างไรนะครับว่าแล้วก็มาดูกันเลยนะครับ ในกรณีที่เราเข้ามาใช้งานใน Google Drive แบบนี้นะครับ เมนูนะครับฝั่งทางซ้ายมือ หรือว่าด้านบนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเป็น ภาษา อังกฤษนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google นะครับGoogle Slide ใช่ไหมครับเมนูเนี่ยก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ หรือว่า พวก Google Form อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เราจะแก้อย่างไรนะครับ แก้ทีเดียวนะครับ ให้สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ทั้งหมดนะครับ ก็เริ่มจากนะครับ ให้เราคลิกไปตรงรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ พอเมาส์ไปชี้จะชื่อว่า setting นะครับ กดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดไปที่คำว่า setting นะครับ ตัวบนสุดนะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา นี่นะครับ มันจะมีคำว่า language หรือภาษานะครับเขาจะมีคำว่า change language setting นะครับ ก็ให้เรากดไปตรงเปลี่ยนภาษาตรงนี้ change language setting นะครับ ตอนนี้ภาษาที่ใช้งานมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อังกฤษ United States นะครับ ให้เรากดไปตรงเครื่องหมายบวกแล้วก็ add another language ก็คือเพิ่มภาษาอื่นเข้าไปตรงนี้นะครับ กดเข้าไปแล้วเราก็เลื่อนหาภาษาไทยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ เจอแล้วนะครับ ภาษาไทยก็กดไปที่ไทยนะครับ แล้วก็กด save นะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็เราจะเลื่อนขึ้นนะครับ กดลูกศรตรงนี้นะครับ เพื่อเลื่อนขึ้นไปนะครับ อยู่บนสุด เมนูก็จะกลายเป็นภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับตอนนี้ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ลอง refresh ดูนะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยทั้งหมดแล้วนะครับGoogle Form นะครับ ลอง refresh ดูนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ แม้กระทั่งในหน้าของการ setting หรือตั้งค่าในถอยออกมานะครับ กด refresh นะครับ เห็นไหมครับ เมนูทั้งหมดที่เป็นภาษาอังกฤษก็จะกลายเป็นภาษาไทยให้เราแบบง่ายๆ อย่างนี้ทุกเมนูทุกเครื่องมือที่ใช้ใน Google Drive เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังหาวิธีเปลี่ยนเมนูจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยอยู่นะครับ ก็ดูตามคลิปนี้แล้วสามารถทำได้แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเอาไว้เท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ